ตัวนั้นหนึ่งเฮ้ย อุ้ย โอ้ย สีแบบเข้มๆนะ ไม่ค่อยชอบสีขาวเท่าไหร่ อุ้ย อุ้ยกัดซ้ำ ไปแล้วไปไหน อุ้ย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  ตามตามตามมีตัวกัดตัวกัด ไปละ วัดสวน อืมส่งให้ลงคอ โอ้โห จ้าสวัสดีนะนะนักตกปลาอีกกันด้วยนะครับผม กับบ่ายนี้นะครับเมื่อเช้าผมก็ไปลอง ลองตีเหยื่อเบาดูแล้วล่ะ ก็เจอนะเจอตัวปลากัดดีมากเลยนะครับแต่มันตัวเล็กนะปลาข้างทางตัวแค่นี้ <laughs> ไล่กัดหางเหยื่อยางนะครับเออ ก็ไม่ได้นะไม่ได้ผลเจอแต่ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยกัดเป็นสิบยี่สิบทีนะครับ เจอเยอะมาก แล้วก็ช่วงบ่ายก็มาดูหมายเดิมๆนะครับก็มาเจอน้ำมันกำลังลดพอดีนะ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับผม หมายนี้ถ้ามาตอนน้ำลดเมื่อไหร่นี่แบบได้เรื่องทุกทีนะ ช่วงหนึ่งมัน น่าจะอาทิตย์ที่แล้วน้ำเต็มเลยนะครับน้ำขึ้นมาถึงกลางนี่เลยนะ แต่ตอนนี้น้ำลดละเดี๋ยวลองเป็น ใช้เหยื่อยางดูนะครับเป็นไอ้ป้องนะ ไอ้ป้อง ธรรมดานะครับ น่าจะ สามจุดหก นิ้วแล้วมั้ง เดี๋ยวลองดู เช็คเบรก อ่า ตอนนี้ผมกำลังทำ ชุดตีเหยื่อ ยางตัวเล็กๆอยู่นะครับ ตอนนี้คันยังไม่มานะคันกับสาย เดี๋ยวถ้าคันกับสายมาถึงเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ น่าจะสนุกนะ ข้อปลายยางสักสามกรัม สามจุดห้ากรัมอย่างเงี้ยครับ ผิวน้ำนะครับผม เฮ้ยมีมีตัวดิ้นนะ มีตัวขยับนะครับ แต่ถ้านานะท่านไหนไม่อยากจะ ไปเล่นเหยื่อเบาก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้มันก็กัดนะครับ ปลาช่อนไซส์สักแบบขีดหนึ่งหรือว่าขีดเออน่าจะประมาณขีดขึ้นไปนะ ก็กัดได้นะ ผมเคยตกได้อยู่นะ แม่ ตัวนั้นเหมือนเฮ้ย อุ้ย ตัวนั้นเหมือนเฮ้ย อุ้ย ย้ำ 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 มาทะลุไม้ อุ้ยถ้าไม่เอาคันแข็งมานี่ไม่ได้แดกแล้วเนี่ย อุ้ยเมื่อกี้ผมตีไปตกลง ปลายกิ่งไม้นะครับแล้วดูดลงไปเลยนะ โอ้โหมีไซส์มีไซส์ไหม โอ้โหไซส์ใหญ่นะเนี่ยเกือบโลนะครับ นะนะแต้มแรกนะครับช่วงบ่ายนี้โอ้โห เกือบโลเนี่ยไซส์เนี่ยดูดิ กัดแบบไม่ระแวงเลยนะ ผมตีเหยื่อไป เกี่ยวกับกิ่งไม้นะครับแล้วก็มัน เหยื่อลอยอยู่หน่อยนึงมันดูดเอาเลยนะครับ โอเคแต้มแรกแต้มใหญ่ด้วย ได้ไหม ตีเฉียงเอาก็ได้ โอ้ย โอ้ย หืม เต็มปากยกเลยคันสิบยี่สิบ อ้วนๆ โอ้โหวัดทะลุเลยฮะ มาอีกแล้วครับผมสองแต้ม ไม่ระแวงอะไรเลยนะครับกัดปุ๊บนี่ไม่คายเลยนะ มาอีกแล้วนะครับนะผลงาน ไอ้ป้องนะ กัดเต็มปากไม่มีคายนะครับ กัดไม่ระแวงเลยอ่ะโอเคครับแต้มที่สองอ่ะ เดี๋ยวไปเลาะดูย้ำดูนะครับคลองนี้ น้ำลดเมื่อไหร่ได้เรื่องทุกทีนะครับ ตามมาต่อ เก็บฮะไป ดูบ่อนี้บ่อนี้ก็มีตัวนะ โอ้พอน้ำแห้งอย่างนี้มันก็ ลึกเหมือนกันนะเนี่ย นั่นไง ไปแล้ว อุ้ย คาย เฮ้ส่งนานไปหน่อย สงสัยปลามันระแวงนะ หรือว่ามันตัวเล็กก็ไม่รู้นะครับอีกอย่างหนึ่ง ถ้าปลามันตัวเล็กมันก็ เวลาเราเช็คสายเนี่ยมันก็จะคายนะ มันกินไม่ได้มันแดกไม่ได้ ไว้หมายวิ่งแล้ว <laughs> ไม่น่ามีปลาแล้วหรอมั้ง น้ำตื้นขนาดนี้ อุ้ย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  ตามตามตามมีตัวกัดตัวกัด น่าจะตัวเล็กนะ เออเริ่มปรับเบรก <laughs> เกือบไปละ เละเทะหมดแล้วหัว ใช้ได้อยู่หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะฮะ ผมเด็ดตรงหัวที่มันขาดออกอะนะ แล้วก็เอามาใช้ต่อ <laughs> ดูดิ ไอช่อนจิ๋ว ช่อนจิ๋ว หืม ไม่จิ๋วแล้ว ตัวนี้ อืม ส่งให้ลงคอ โอ้โห สุดยอด แต้มสามตอนนี้มีหกขีด เจ็ดขีดได้แล้วเนี่ย อืม เต็มปากอะ คือเก่า นะ วัดไปทีนึงยังไม่ระแวง <laughs> ตามมากัดต่ออีกนะนี่ หัวมันฉีกนะครับ ผมก็เลยเด็ดออกนะ แล้วก็ใช้ต่อ ยังใช้ได้อยู่นะครับ เออ <laughs> ยังเหนียวดีนะ หัวขาดไปแล้วก็ยังได้เรื่องอยู่นะครับ อืม ไม่ธรรมดา ปลาหมายนี้ไม่ระแวงนะ กัดปุ๊บ อมเลย แต่ action มันก็จะเพี้ยนๆนะครับ เพราะว่าหัวไม่มีแล้ว <laughs> แต่ก็พอใช้ได้แหละ ก็กัดอยู่อ่ะ ถอยเลย ถอยเลยฮะ กัดใกล้ๆเลย ผมกำลังคลั่งไคล้เหยื่อยางมาช่วงนี้ ไปละ วัดสวน อุ้ย ไอ้เหี้ยหลุด โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยหลุดได้ยังไง ปลดประจำการก่อน เอา สีใส มาเล่น อืมไม่น่าหลุดเลยเมื่อกี้ วัดแรงเกินหรือเปล่า <laughs> สงสัย เสื่อมสภาพขอเบ็ดมันไม่อันนี้นะครับ ขอเบ็ดไม่เปิด เสียดายน่าจะไซส์พอๆกันเลยนะเนี่ย อุ๊ย อยู่เปล่าวะ ไม่อยู่ อยู่ปะ ไม่อยู่จริงด้วยแต่มันเมื่อกี้มันตึงๆนะครับก็เลยลองวัดเสียงดู อ้าว ไม่เป็นไรมีเยอะ ซองหนึ่งใช้ไม่หมดเลยเนี่ย คิดหนักเอาปลาใส่ไหนดีว่า ผมว่าชอบสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินมากกว่านะครับสีแบบเข้มๆนะ ไม่ค่อยชอบสีขาวเท่าไหร่ อุ๊ย อุ๊ยกัดซ้ำ ไปแล้วไปไหน ไปไหน ผมเนี่ยไปไหน โอ้โห อะไรเนี่ย ว่าวสองตัวแล้ว เพิ่งลองใช้ได้แค่แบบอาทิตย์กว่า ทุกทีผมก็ใช้กบยางนั่นแหละครับ แต่ว่า มาเจอเหยื่อยางนี่ work กว่า จะหมดแล้วเฮ้ย น่าจะกัดหางไปนะครับเมื่อกี้ สีเขียวหมดแล้วต้องสั่งใหม่ละ นี่ เขียวก็ปักหัวเข้าไป จริงสั่งในลิงก์ที่ผมแปะไว้ก็ได้นะครับ ผมว่าสั่งใน TikTok มันก็ดีนะ เราสั่งมาสองซองเงี้ยมันก็จะได้ส่งฟรีนะครับ ร้อยหนึ่ง ส่วนลิงก์ที่ผมเอามาแปะมันก็เป็นลิงก์ร้านค้าใน TikTok นั่นแหละครับ แต่ผมก็ดูนะว่ามัน อันไหนเป็นลิงก์มาจากร้านตกปลาบ้าง อันไหนถูกๆตามราคาตามตลาดอย่างเงี้ย บางร้านแบบขายแพงเกินนะครับ กิฟซองหนึ่งร้อยสามสิบเก้าอย่างเงี้ย โอ้โห บ้า <laughs> เวลาผมจะเพิ่มลิงก์อะไรเข้าไป ผมก็จะดูร้านก่อนนะครับ ว่ามันอันนี้หรือเปล่า ส่วนใหญ่ผมก็จะหาที่มันเป็นลิงก์ของร้านตกปลานะครับ ร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะ แล้วก็ ราคาตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ไม่แพงเกินนะ จริงๆมันก็มีหลายอย่างแหละครับ แต่ว่าผมกดเข้าไปดูนะ กดเข้าไปดูร้านค้าน่ะ มัน บางอย่างแล้วกัน บางอย่างบางร้านเขาบวกราคาเพิ่มเกินไปนะครับ ผมก็เลยจะไม่เอามาเพิ่มในลิงก์นะ แต่จริงๆผมก็ซื้อเองด้วยนะครับ <laughs> เออ ซื้อของตัวเองนะครับนะนะ อันนี้ไม่ได้บอกใครนะ ผมผมอยากได้อะไรผมก็ไปเพิ่มลิงก์มานะครับ แล้วก็เออ แล้วก็ไปซื้อเองนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะสั่งเหยื่อด้วยแหละ เดี๋ยวก็ไปซื้อในร้านตัวเองนั่นแหละ ซื้อในลิงก์ตัวเองครับ มันได้ส่งฟรีนะ ไปดูใน Shopee แม่ง อื้อหือ เสียค่าส่งอีกสี่สิบ มาซื้อในอันนี้ดีกว่า ใน TikTok ดีกว่า ได้ซองละห้าสิบ โอเคครับนานะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้มืดละ ผลงานวันนี้นะครับก็ได้มาสามแต้มนะครับ รวมตัวนี้นะ โอเค ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับการใช้เหยื่อยางนะ วันนี้เจอหมายดีๆหน่อย ยังไงก็ฝากนะนะกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วดูว่าคลิปหน้าผมจะไปหมายไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าๆต่อไปน่าจะเป็น เอ่อ การแต่งรอกนะ ผมก็จะผมซื้อของมาแต่งรอกละ รอกเหยื่อเบานะครับผม เอามาเลยไว้เล่นตีเหยื่อ หนอนยางนะครับ ตีเหยื่อปลายาง น้ำหนักสักสามกรัม สามจุดห้ากรัมนะครับผม โอเคครับสำหรับน้าๆท่านใดมี TikTok นะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตาม TikTok ด้วยนะครับ ใน TikTok มันก็จะมีพวกเอ่อเหยื่อนะ ที่ผมไปหาหาลิงก์มาจากร้านค้านะผมแล้วก็บางคลิปที่ไม่ได้เอาลง YouTube นะครับ คลิปอะไรเจออะไรตลกๆอย่างเงี้ยครับ ก็ไปลงใน TikTok นะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นๆนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้าๆที่เข้ามารับชมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ